แล้วประเด็นพวกT2ครับที่เชียงใหม่หรือว่า เกษตรอะไรพวกนี้มันสรุปลงตัวยังไงบ้าง
ก็แน่นอนครับว่าฟุตบอลT2 เรากำหนดให้มี 18 ทีมนะครับ แล้วก็วันนี้เห็นที่แจ้งในสภากรรมการว่าจะเป็นเกษตร ซึ่งผ่าน club licensing แล้วก็ชำระหนี้สินที่ค้างกันนักฟุตบอลทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็น ทางเกษตรที่ได้รับโควต้าแทน ทางเชียงใหม่ FC ครับ
เชียงใหม่
ก็ตามที่ข่าวเลยนะครับเขาได้แจ้ง ถอนยกเลิกทีมไป
ถ้ามีการยื่น ขอกลับมาอีกครั้งหรือว่ายกเลิกหนังสือขอยกเลิกครับ
อันนี้ต้องไปถามกระบวนการของทางสมาคมดูว่าจะสามารถกลับมาได้ไหมนะครับว่า
ก็แสดงว่าเชียงใหม่ ปีนี้ไม่มี
ครับตามหนังสือที่ออกไปนะ
คือถึง มันมีข่าวว่าเชียงใหม่จะกลับใจว่าเล่นต่อตอนนี้ยังไม่มีหนังสือใดๆจากเชียงใหม่เพิ่มเติมเข้ามาว่าจะเล่นต่อ
อันนี้เดี๋ยวต้องให้ผู้รู้ทางT2เป็นคนตอบดีกว่า <laughs> เพราะผมดูแลทางT1นะครับ